ในวันนี้รายการ Hot Story จะพาคุณผู้ชมและนักลงทุนทุกท่านไปทำความรู้จักกับ IPO น้องใหม่ บริษัท Health Lead จำกัดมหาชน หรือ HL ผู้ทำธุรกิจร้านขายยาแบบครบวงจร โดย CEO คนเก่งคุณธัชพล ชนวัฒนสกุล จะมาบอกเล่าถึงสตอรี่ความเป็นมาและความน่าสนใจของธุรกิจนี้ ให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักว่าที่หุ้นน้องใหม่ตัวนี้ไปพร้อมๆกัน มาติดตามชมได้เลยค่ะ
เฮลท์ลีดจำกัดมหาชนเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพนะครับผ่านบริษัทในเครือ 2 บริษัท ได้แก่บริษัท iCare Health จำกัด และบริษัท Healthinet จำกัดนะครับบริษัท iCare Health จำกัดเนี่ยเป็นธุรกิจที่ใช่ตัวทุกท่านเลยก็คือธุรกิจร้านขายยานะครับคนไทยเนี่ยเวลาเจ็บป่วยเบื้องต้นเนี่ยนึกถึงร้านขายยาเป็นอันดับแรกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนจริงๆนะครับธุรกิจนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยในร้านขายยาเนี่ยนอกจากจะมียาแล้วยังมีพวกอุปกรณ์การแพทย์ ซึ่งจำเป็นสำหรับผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นเตียงรถเข็นไม้เท้านะครับ แล้วเรายังมีสินค้าอย่างเช่นพวกเวชสำอางอาหารเสริมนะครับซึ่งยุคนี้จะเริ่มเป็นที่นิยมแล้วคนยุคนี้ไม่อยากเจ็บป่วยอยากที่จะป้องกันก่อนเจ็บป่วยนะครับก็จะมีเรื่องของการรับทานอาหารเสริมที่มากขึ้นนะครับรวมถึงคนรุ่นใหม่เนี่ยก็รู้สึกว่าจะเริ่มหาสกินแคร์ในร้านขายยามากขึ้นเนื่องจากคุณภาพที่ดีกว่านะครับอันนี้คือส่วนของบริษัท iCare Health นะครับธุรกิจร้านขายยาใน iCare Health เนี่ยเรามีแบรนด์ทั้งหมด 4 แบรนด์ได้แก่ Pharmax iCare Vitamin Club และ Superdrug นะครับทั้ง 4 แบรนด์และมีเภสัชกรประจำตลอดเวลาทั้งหมดนะครับในส่วนอีกบริษัทหนึ่งคือบริษัท Healthinet จำกัดทำธุรกิจนวัตกรรมแห่งอนาคตเลยนะครับเรามีการร่วมมือกับทางองค์กรหรือนักวิจัยต่างๆนะฮะในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิจัยหรือพัฒนารวมถึงการวิจัยด้านการตลาดด้วยเพื่อพัฒนาสินค้านวัตกรรมต่างๆออกสู่ตลาดนะครับเราจะมีสินค้าอยู่ใน Healthinet เนี่ยแบรนด์หลักๆของ2แบรนด์คือแบรนด์ Prime นะครับเป็นแบรนด์อาหารเสริมและแบรนด์เบสโตซึ่งผลิตภัณฑ์เกี่ยวเรื่องของการฆ่าเชื้อครับ เราเป็น IPO ตัวแรกดีกว่าที่เป็นธุรกิจร้านขายยานะครับร้านขายยาที่คนทราบกันดีคือเป็นหนึ่งในปัจจัย4นะครับเป็นธุรกิจใกล้ๆตัวเลยก็คือมีการเติบโตที่ต่อเนื่องจริงในธุรกิจอันนี้นะครับเนื่องจากปัจจัยหลายอย่างเช่นประเทศเรากำลังเข้าสังคมผู้สูงอายุนะครับแล้วไม่ใช่แค่เรื่องของยาอย่างที่บอกมีเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์ด้วยนะครับนอกจากนี้อย่างที่บอกว่าคนยุคนี้ใส่ใจสุขภาพมากขึ้นมีความต้องการเรื่องของอาหารเสริมเรื่องของวิตามินสกินแคร์บำรุงผิวนะครับซึ่งทั้งหมดนี้มีในร้านขายยาทั้งหมดเลย เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับบริษัทนะครับแล้วก็เพิ่มการรับรู้ให้กับประชาชนทั่วไปด้วยนะครับเราอยากให้ร้านยาในเครือของ Health Lead เนี่ยอยู่ในใจผู้บริโภคทั้ง4แบรนด์เลยไม่ว่าจะเป็น Pharmax iCare Vitamin Club แล้วก็ Superdrug นะครับ แผนการใช้เงินระดมทุนเนี่ยก็คือหลักๆเราใช้เรื่องของการขยายสาขานะฮะให้ครอบคลุมพื้นที่มากขึ้นปีนึงเราจะเปิดประมาณ 4-5 สาขาต่อปีนะฮะรวมถึงการปรับปรุงสาขาเดิมด้วยให้ทันสมัยมากขึ้นและเงินบางส่วนแล้วก็ใช้เป็นเงินหมุนเวียนด้วยนะครับ ก็ฝากบริษัทเฮลิจำกัดมหาชนนะครับหุ้น HL นะครับก็คือเป็นหุ้นร้านยาตัวแรกเลยที่เข้าสู่ IPO ในตลาดนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจปัจจัย 4 มีการเติบโตต่อเนื่องทุกปีนะครับอย่างผลประกอบการที่ผ่านมาแล้วก็เติบโตปี 10% ทุกปีนะครับไม่ใช่แค่รายได้แล้วเติบโตทั้งแง่ของรายได้กำไรขั้นต้นและกำไรสุทธิด้วยนะครับก็ฝากหุ้นสำหรับนักลงทุนด้วยนะครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ www.share2trade.com หรือจะเป็นช่องทาง Line @Fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ